สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับอันนี้เราอยู่ที่สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยนะครับคันนี้เป็นรถเช็คปรับสภาพให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ เก็บสีชุดใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับสีฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับนี่เลย นี่ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับลูกค้าใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับด้านหลังเป็นอุปกรณ์ผานพรวนนะครับผม ด้านหลังเช็ค เปลี่ยนโซ่ข้างนะครับสองเส้นนะครับ แขนกลางก็จัดให้ใหม่นะครับ นี่เลยสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับที่ต้องการหา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนานะครับใช้งานได้หมดนะครับกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับสี่สิบแรงม้านะครับ Direct Injection นะครับระบบเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ พี ที โอ สองระดับนะครับ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึง ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟวิน ชุดคันหน้าหรือเช็คเรียบร้อยนะครับ เช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปด เปิดทำการทุกวันนะครับโปรดระวังเพจมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างร้านนะครับเห็นราคาถูกๆอย่ามั่นใจว่ามีรถนะครับ ขอวิดีโอคอลก่อนนะครับ จนกว่าจะได้วิดีโอคอลเนาะแล้วค่อยเดินทางไปดูรถนะครับรับรองเพจมิจฉาชีพไม่สามารถวิดีโอคอลกับท่านได้แน่นอนนะครับแต่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ วิดีโอคอลกับท่านได้นะครับต้องการสั่งซื้อแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ เข้าบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัดปัญญาแทรคเตอร์กำแพงเพชรนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาคุ้มๆเลยฮะอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ